สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมสุรชัยแซ่หวัง วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 2 มกราคม 2565 นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลนำมาฝากเพื่อนๆพี่ประมาณ 5 คู่นะครับ คู่แรกเบรนท์ฟอร์ดเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ คู่ที่ 2 ลีลล์เจอกับแรนนะ คู่ที่ 4 เป็น คู่ที่3นะครับเป็นทางด้านแรนเจอกับนีซนะครับ คู่ที่ 4 เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเจอกับเรดดิ้งนะครับ แล้วก็คู่ที่5กลาสโกว์เรนเจอร์เจอกับเซลติกนะครับ แล้วก็ส่วนกิจกรรมเนี่ยยังมีให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันเช่นเคยนะครับ ส่วนกิจกรรมนั้นติดตามได้ที่ท้ายคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับ ผมขอฝากรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับใครที่สนใจทีเด็ด VIP คู่ทีเด็ดฟุตบอลต่างๆนะราคาสูงต่ำน้ำไหลยังไง ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ไลน์แอดตอง S365 นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะสำหรับคอบอลทุกท่านนะครับเข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับลิเวอร์พูลนะเล่นที่สนามเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมบ้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนี่แข่งมาแล้วทั้งหมด 17 เกมนะครับชนะ 5 เสมอ 8 แพ้ 4 นะได้ 27 เสีย 27 มีอยู่ 23 คะแนนนะครับอยู่อันดับ 10 ตอนนี้นะสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผู้มาเยือนลิเวอร์พูลนะครับแข่งมาแล้วทั้งหมด 16 เกมชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 4 นะครับได้ 33 เสีย 19 มีอยู่ 28 คะแนนอยู่อันดับ 6 ตอนนี้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะ ก็ถือว่าฟอร์มกำลังกลับมาใช้ได้เลยนะครับ 5 เกมหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดถือว่าไม่ดีเลยนะครับแพ้ 2 เสมอ 2 ชนะ 1 นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะทางด้านเวสต์แฮมในบ้านของเวสต์แฮมได้2-0 นะครับ 5 เกมหลังสุดในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ถือว่าไม่ดีเช่นกันนะครับ แพ้ไปถึง 3 เกมแล้วก็เสมอ 2 เกมนะครับยัง ไม่สามารถเอาชนะใครได้ในบ้านเลยนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยเสมอทางด้านสเปอร์ได้ 2-2 ในบ้านของตัวเองนะครับ ผู้มาเยือนลิเวอร์พูลนะครับ5เกมหลังสุดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ชนะไป 3 แพ้ 2 นะครับ2เกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะทางด้านแอสตันวิลล่าได้3-1 แล้วก็ชนะเลสเตอร์ 2-1 นะครับถือว่าดีใช้ได้เลยนะในบอลในลีกนะครับ ลิเวอร์พูลนอกบ้านเนี่ยก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ ชนะ 3 แพ้ 2 นะเกมล่าสุดก็นี่แหละครับชนะทางด้านแอสตันวิลล่า3-1 ในบอลลีกนะครับ2ทีมนี้เคยเจอกันเนี่ย2ครั้งล่าสุดนะครับ เสมอกันไป 1 ครั้งแล้วก็ลิเวอร์พูลชนะ 1 ครั้งนะครับเมื่อปีล่าสุดเนี่ยปี 2012 นะครับเป็นลิเวอร์พูลชนะเบรนท์ฟอร์ดในบ้านของตัวเอง3-0 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรทราคากันสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้เรทราคาเปิดมาเนี่ยให้ทางด้านลิเวอร์พูลต่อที่ 1 ลูกเลยนะครับแล้วก็ราคา สูงต่ำนะครับอยู่ที่ 3 ลูกนะวันนี้ผมก็เห็นตามที่ราคาเปิดมาเลยนะครับลิเวอร์พูลต่อ 1 ลูกเนี่ยไม่น่ามีปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยก็ชนะทางด้านเบรนท์ฟอร์ดได้3-0นะครับซึ่งวันนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลก็น่าจะทำได้อีกเช่นเคยนะครับ1ลูกการันตีมีแน่นอนนะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับสำหรับคู่ที่1เนี่ยให้ไปต่อทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่2นะครับลีลล์เจอกับแหล่งนะเล่นที่สนามสเตดแพรรี่มูเลอร์นะครับบ้านของลีลล์นะแข่งขันในเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ ลีลล์นี่แข่งไปแล้วทั้งหมด 16 เกมนะครับชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 5 นะ ได้ 29 เสีย 23 มีอยู่ 29 คะแนนนะครับอยู่อันดับ 6 ตอนนี้นะสำหรับลีลล์อยู่กลางตารางนะครับ ส่วนผู้มาเยือนแรงนะครับแข่งไปแล้วทั้งหมด 16 เกมนะครับชนะ 4 เสมอ 8 แพ้ 4 นะครับได้ 19 เสีย 22 มีอยู่ 20 คะแนนอยู่อันดับ 11อยู่อันดับ 10 ตอนนี้นะครับ 5 เกมล่าสุดของลีลล์เนี่ยถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยนะครับชนะ 4 แล้วก็เสมอ 1 นะยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดเอาชนะทางด้านเกมมงฟุตได้2-0 ในบ้านของเกมมงฟุตนะครับ แล้วก็ 5 เกมในบ้านของลีลล์เนี่ยก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ ยังไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับชนะ 4 เสมอ 1 เช่นเคยนะครับเกมล่าสุดเอาชนะทางด้านเวียโดลิด2-0 ในเกมกระชับมิตรนะครับแล้วก็มีขับบุตด้วยนะในเกมกระชับมิตรนะครับ ทางด้านผู้มาเยือนนะครับแหลงนี่ฟอร์มก็ถือว่าดีโอเคใช้ได้เช่นกันนะครับ5 เกมหลังสุดชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 นะครับเกมล่าสุดชนะทางด้าน แลนมาได้นะครับ3-1 ในบ้านของตัวเองนะครับก็ถือว่า ฟอร์มของ แรงผู้มาเยือนเนี่ยก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับแรงในบ้านแรงออกเยือนนะครับต้องประทานโทษด้วยนะแรงออกเยือน5 เกมล่าสุดนะครับ ไม่แพ้ ใครไปแล้ว4 เกมติดนะแล้วก็ไม่ชนะใครเลย4 เกมติดนะครับแบ่งเป็นเสมอทั้ง4 เกมเลยนะครับมงบเย่ 1-1 นะแล้วก็มีแบด 0-0 นะครับ2ทีมนี้เคยเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านลีลล์ดูเหนือกว่านะครับลีลล์ชนะ 3 แล้วก็แรงเนี่ยชนะ 2 นะครับแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยแรงชนะทางด้านลีลล์ในบ้านได้ 2-1 นะครับซึ่งวันนี้เราต้องไปดูราคากันนะว่ามีราคาเปิดมายังไงนะครับ วันนี้นี่ราคาเปิดมาให้ลีลล์ต่อทางด้านแรงเนี่ยครึ่งควบลูกนะครับแล้วตอนนี้ก็มีไหลไปลูกหนึ่งแล้วก็ไหลลงมาเช่นเดิมนะครับแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่ที่2 ลูกครึ่งควบ3นะครับก็ไม่มีไหลไปแล้วนะก็มีตอนแรกก็ไหลไปจาก2 ลูกครึ่งนะก็ไหลไปที่2 ลูกครึ่งควบ3นะครับ ซึ่งวันนี้ผมมองว่า ลีลล์เนี่ยในบ้านตอนนี้ก็ถือว่าฟอร์มดีมากๆนะแต่ว่าแรงนี่ก็ดีเช่นกันนะแต่ว่าวันนี้ผมมองว่าลีลล์เนี่ยนะน่าจะมีภาษี เก็บ3แต้มมากกว่านะครับเพราะว่า เกมของลีลล์นะ5 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ชนะไปถึง4 เกมนะซึ่งวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยน่าจะไม่มีปัญหาสำหรับลีลล์นะครับคู่ที่2เนี่ยให้ไปต่อทางด้านลีลล์นะครับเรามาต่อกันที่คู่ที่3นะครับแรนเจอกับนีนะที่สนามเดลอเรียลสเตทนะครับบ้านของแรนนะแข่งขันกันในเวลา 3:00 นนะครับแรนนี่แข่งไปแล้วทั้งหมด16 เกมนะครับชนะ9เสมอ4แพ้3นะได้32เสีย17นะครับมีอยู่31คะแนนอยู่อันดับ4ตอนนี้นะสำหรับแรนนะครับ นี่ผู้มาเยือนนี่แข่งมาแล้วทั้งหมด16 เกมนะครับชนะ5เสมอ6แพ้5นะครับได้15เสีย17มีอยู่21คะแนนอยู่อันดับ9ตอนนี้นะครับ5 เกมล่าสุดของแลนเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแพ้แค่เกมเดียวนะแต่ก็เป็นเพจในเกมล่าสุดนะครับแพ้ให้กับแรงนะ 3-1 ในบ้านของแรงนะครับแล้วก็4 เกมต่อจากนั้นไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ชนะมาถึง4 เกมเลยนะครับแล้วเพิ่งมาสะดุดเกมล่าสุดนี้เองนะครับ แลนในบ้านนี่ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เลยนะครับยังไม่แพ้ใครมาแล้ว5เกมนะครับแบ่งเป็นเสมอ1ชนะ4นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะทางด้านเบสมาได้ครับ 3-1 นะครับก็ฟอร์มดีมากๆนะสำหรับแลนปีนี้นะครับ ไปดูทางด้านนีดกันบ้างนะครับนีดผู้มาเยือน5เกมหลังสุดถือว่าไม่ดีเลยนะครับชนะ1ก็เกมเรื่องเลยนะครับชนะทางด้าน ทีมจากเบลเยียมนะครับ น่าจะเป็น อะไรนะลีนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแซงลีนอะไรสักอย่างเนี่ยนะ4-1ที่ชนะมานะครับแล้วก็4เกมล่าสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้ไปถึง2เกมแล้วก็เสมอไป2เกมนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับเลนส์นะครับ 0-0 นะ นิดออกเยือนก็ไม่ดีเช่นกันนะครับ5เกมล่าสุด เสมอ4ชนะ1นะครับชนะเลตันโอเดียน 2-1 ใน บอลลีกนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับสเปอร์ 1-1 นะครับแล้วก็มีเสมอกับลียง 1-1 นะส่วนมากจะเน้นไปทางเสมอนะครับสำหรับนีดนะ2ทีมนี้เคยเจอกัน5ครั้งหลังสุดนะครับ เป็นทางด้านนี้ดูเหนือกว่านะนี้ชนะ3แล้วก็แลนเนี่ยชนะ1ครั้งนะครับแล้วก็เกมล่าสุดเสมอกันไป 1-1 นะกินกันไม่ลงนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ต้องไปดูราคากันนะว่าราคาเปิดมาเท่าไหร่นะครับซึ่งวันนี้ราคาเปิดมานี่ให้แลนต่อค่อนข้างแพงเลยนะครับครึ่งควบลูกนะแต่ก็ด้วยฟอร์มนั่นแหละครับที่มันดูดีกว่านะ แล้วก็ราคาสูงต่ำเนี่ยอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับก็มีไหลไปที่2ลูกครึ่งก็3บ้างก็มีนะ แต่วันนี้ผมมองว่าแลนในบ้านเนี่ยดูได้เปรียบกว่านะครับเพราะวันนี้เนี่ยช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะต่างจากแลนนะครับในบ้านนี่ดีมากๆเลยนะครับยังไม่แพ้ใครเลยแล้วก็ชนะไปถึง4เกมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เชื่อว่าแลนน่าจะทำได้อีกเช่นเคยนะครับ3แต้มได้เป็นของเจ้าบ้านนะวันนี้นะครับคู่ที่3เนี่ยให้ลุ้น เชียร์ไปที่ทางด้านแลนนะครับเรามาต่อกันที่คู่ที่4ต่อเลยนะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเจอกับเรดดิ้งนะครับในสนามฮาวโทนสเตเดียมบ้านของเวสต์บรอมนะแข่งขันในเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับเวสต์บรอมแข่งมาแล้วทั้งหมด10 25 เกมนะครับชนะ9เสมอ8แพ้8นะครับได้33เสีย26มีอยู่35คะแนน อยู่อันดับ11ตอนนี้นะครับแล้วก็ผู้เรดดิ้งผู้มาเยือนนะครับ แข่งไปแล้วทั้งหมด25 เกมชนะ11เสมอ3แพ้11นะครับได้29เสีย35มีอยู่36คะแนนอยู่อันดับ10ตอนนี้นะแล้วเป็นการเจอกันระหว่างทีมอันดับ10กับ11นะครับห่างกันแค่แต้มเดียวเองนะ2ทีมนี้นะครับ5เกมหลังสุดของเวสต์บรอมนี่ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับแพ้แค่เกมเดียวแล้วก็ชนะไปถึง4เกมนะแล้วก็มีชนะ2เกมติดด้วยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยชนะเปสตันนอตเอ็น 2-0 แล้วก็บิสตันซิตี้เนี่ย 2-0 นะครับ2เกมนี้ยังไม่เสียประตูเลยนะ เวสต์บรอมในบ้าน5เกมหลังสุดก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับแพ้แค่เกมเดียวแพ้กับเชฟฟิลด์ 2-0 นะครับนอกนั้นก็ชนะมา4เกมติดเลยนะครับ โดย3เกมเนี่ย เวสต์บรอมไม่เสียประตูเลยนะครับเกมล่าสุดเอาชนะเปสตันนอตเอ็นเนี่ย 2-0 ก็ไม่เสียประตูนะแล้วก็รอตเตอร์แฮม 3-0 รวมไปถึงสโต๊กซิตี้ 3-0 นะครับฟอร์มดีมากๆสำหรับเวสต์บรอมนะครับ ผู้มาเยือนเรดดิ้งนะครับ5เกมหลังสุดนี่ก็ถือว่า ก็ดีพอสมควรเช่นกันนะครับชนะ3แพ้1เสมอ1นะครับเกมล่าสุดเสมอกันนอริช 1-1 นะครับ แต่ว่า5เกมเยือนของเรดดิ้งเนี่ยไม่ดีนะครับออกเยือนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแพ้2เสมอ2ชนะ1นะครับ เกมล่าสุดเสมอกับนอริชนะแล้วก็มีแพ้เบอร์มิงแฮม แพ้เบอร์มิงแฮมด้วยนะครับ3-2นะครับสำหรับเรดดิ้งนะก็ฟอร์มการเยือนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ2ทีมนี้เจอกัน5ครั้งหลังสุดเป็นเวสต์บรอมดูเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับชนะถึง4เกมแล้วก็เสมอกันไป1เกมนะครับ เกมล่าสุดก็เป็นเวสต์บรอมชนะ2-0ในบ้านของเรดดิ้งนะครับ ซึ่งวันนี้มาเจอกับเวสต์บรอมในบ้านแล้วก็ฟอร์มดีแบบนี้เนี่ยต้องไปดูราคากันแล้วนะฮะว่าราคานี้ต่อมาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเหรียญราคาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านเวสต์บรอมนะครับ ต่อที่ครึ่งครบลูกนะแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับซึ่งวันนี้ผมก็เห็นพร้อมต้องที่ทางเรทราคาเปิดมาเลยนะครับครึ่งครบลูกสำหรับเวสต์บรอมวันนี้ ไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่า3เกมติดแล้วนะที่เวสต์บรอมไม่เสียประตูนะครับซึ่งวันนี้ผมมองว่าอีกเกมหนึ่งก็น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ทางเวสต์บรอมทำได้นะครับซึ่งวันนี้1ลูกการันตีมีแน่นะสำหรับเวสต์บรอมนะครับซึ่งคู่ที่4วันนี้ครับให้ไปเชียร์ทางด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่5ต่อเลยนะครับกลาสโกว์เรนเจอร์เจอกับเซลติกนะในที่สนามไอบ็อกสเตเดียมบ้านของเรนเจอร์นะครับแข่งขันในเวลา 1:30 น.นะครับ เรนเจอร์แข่งมาทั้งหมด19เกมนะครับชนะ14เสมอ3แพ้2ได้44เสีย18นะครับมีอยู่45คะแนน อยู่อันดับ2ตอนนี้นะครับไปดูทางด้านผู้มาเยือนกันบ้างนะครับเซลติกแข่งมาทั้งหมด19เกมนะครับชนะ18เสมอ0แพ้1เสมอ0แพ้1นะครับได้61เสีย15มีอยู่54คะแนนอยู่อันดับ1ตอนนี้นะครับก็เป็น2ทีมใหญ่ของลีกสกอตติชเจอกันนะครับ5เกมล่าสุดของเรนเจอร์ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ ชนะมา5เกมติดเลยนะแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยชนะทางด้านมอนเทเวล3-0นะครับ5เกมล่าสุดของเรนเจอร์ในบ้านก็ถือว่าดีเช่นกันนะครับแพ้แค่เกมเดียวนะแพ้ให้กับอาแจก 3-1 นะครับ แล้วก็ชนะกันมา4เกมติดเลยนะยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ทางด้านเซลติกผู้มาเยือนนะครับ5เกมล่าสุดนี้ก็ถือว่าดีใช้ได้เช่นกันนะครับแพ้เกมเดียวนะแพ้ให้กับแลน 4-3 นะครับแต่ว่า4เกมล่าสุดก็ชนะมาติดๆเช่นกันนะครับเกมล่าสุดเอาชนะทางด้านฮิเมเนียนได้4-0นะครับ เซลติกออกเยือน5เกมหลังสุดเนี่ยก็ไม่ดีเลยนะครับแพ้ไปถึง3เกมแต่ว่า2เกมล่าสุดเนี่ยก็กลับมาชนะได้นะชนะอเบอร์ดีน 1-0 แล้วก็ฮิเมเนียน 4-0 นะครับ2ทีมนี้เจอกัน5ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านเซลติกเหนือกว่านะเซลติกเอาชนะได้3ครั้งแล้วก็เสมอกันไป2ครั้งนะครับ เกมล่าสุดก็เป็นเซลติกเอาชนะได้4-0นะครับเหรียญราคาวันนี้เปิดมาให้ทางด้าน เซลติกตอนแรกต่อเสมอนะแล้วก็ไหลไปที่ปอปอนะครับ ราคาสูงต่ำอยู่ที่2 ลูกครึ่งครบ3นะวันนี้ผมเห็นต่างกับทางด้านเหรียญราคาเปิดมานะครับวันนี้เรนเจอร์เล่นในบ้านถือว่าดีนะต่างกับเซลติกนะครับเพิ่งกลับมาชนะได้2เกมติดนะซึ่งเรนเจอร์ในบ้านเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับ วันนี้ผมมองว่าไม่ใช่งานง่ายของเซลติกเช่นกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคะแนนมันค่อนข้างที่จะ ขาดพอสมควรนะซึ่งวันนี้ผมว่า แรงฮึดเนี่ยน่าจะอยู่ทางฝั่งเรนเจอร์มากกว่านะครับคู่ที่ 5 ให้ไปลองทางด้านเรนเจอร์ที่ราคาปอปอนะครับ ส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรมเราใช้คู่เบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับเพียงแค่พี่ๆคอมเมนต์มาในช่อง YouTube ผมนะว่าระหว่าง 2 ทีมนี้ ทีมใดจะเป็นทีมชนะนะครับคอมเมนต์ใน YouTube ผมแล้วแคปรูปมาส่งที่ LINE @ตองs365 นะครับเพียงแค่นี้เองคุณพี่ก็จะมีส่วนร่วมชิงรางวัล200 บาท 10 รางวัลต่อวันแล้วนะครับแล้วก็ฝากแชร์บอกต่อด้วยนะว่าช่องผมมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากกันมาด้วยนะสำหรับกิจกรรมแจกเงิน 200 บาทนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเราฝากลุ้นด้วยนะฝากลุ้นตามเชียร์ทั้ง 5 คู่ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับปีใหม่แล้วนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเฮงๆร่ำรวยในปีใหม่นะครับดูบอลให้สนุกขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ